กล้วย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 เด้อกล้วยเด้อกล้วยเด้อไปจะกินกล้วยมาแล้วมาแล้วว้ายเล่นแล้วพ่อใหญ่เตี๋ยม
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ขอจุบเน่ขอจุบเน่เออ
มาพี่พอพอจุบจิเปื้อนจิเปื้อนไปพุ่นไปกินนะพุ่นมาพี่ไปเห็นมีท้องบ่พุ่นไปนอนแจกขึ้นมีท้องไหมเอานอนลง
ขอจุบเน่จ้า เออ
วันนี้คันมันฝนตกนี่โอ้กินที่คักเลยนี่
นอนลง เอานอนลง
ถ้ามีท้องว่าสิขี้แตกไอ้มีท้อง
ตั้งเลย
เอานอนลงนอนนอนบ่มันบ่นอน
เอออุ้มเล่นบักโศกเอาเลยวะ
นี่เดี๋ยวไปตายิ้มไว้
พุ่น
เขาไหลหยาบ่อย่าว่าซึมซึมซึมอยู่แต่เป็นยัง
โอ้ยย่างดูแต่บัดเริ่มย่างได้บัด
ปล่อยตาหู
ว่าเขาใต้เขา
เออนี่ละ
สร้างที่แหละลุงสร้างยางไปยางมาสามสี่ห้ารอบคนแล้วจะเก็บกินเลยมาดิ
เออ มันแต่หุ่นกับพ่อแล้ว
ปล่อยไปโหลดหนาสิไปปองใดใดกันไว้เบิดแล้วนั่น
ไล่หยาขึ้นงัวเลยไล่หยา
ปล่อยไปเลยพุ่น
มา
มักจุบมักจุบเออ
มาหาไปไงเลย
พุ่นสิไปหาพ่อใหญ่แล้ว
ไอ้ตาน้อยมันเลี้ยงแบบเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งมันได้ล้านกว่า
อืม
ไอ้เรือนั่นน่ะ เรือสำราญน่ะ
อ่านเห็นบ่ ไปบ่ได้เด้บัดเขาบ่ได้
มันมา เกือบเกือบหมื่นคน มันจองพันกว่าคน
โอ้
คนละสองพันห้า
โอ้
คูณเข้าไปว่าพันกว่าคนวันนั้น
จุบจุบจุบ
เป็นประวัติศาสตร์เลยแต่ปีหนึ่งมันจะมาประมาณสองสามลำเอามาอย่างเงี้ย มันไม่ให้เห็นโซ่อย่างเงี้ย ก็พวกเราก็คอยควบคุมเพราะเขาไม่ดื้อแล้วเขาอยู่ตรงนี้
มับแซ่บหลายเหียนเหียนเนี่ย
กินแล้วอิ่มแล้วก็กลับบ้าน
ก็เชือกอื่นก็เรียนแบบแบบนี้ไม่ได้นั่นแหละอย่างลูกเข้าไปนี่ต๊าบ
<laughs> ดึง ดึง
อืม
เออ โอ้ใส่ถอยถอยกินหญ้าใส่เกียร์ถอยฮึบ
สามหมื่นมันก็จ้างตอนเนี้ยผม
ฮึบเออโศกกินเลยโศกคืออุ่มน่ะเออจังสั่นน่ะมันจังกินกินหลายเออนั่น
ลูกน้องผมมันห้าห้าหมื่นห้ามั้ง
ฮึบ
มันมีช้างอยู่เชือกหนึ่ง
ฮึบ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งทั้งตัวมันด้วยอะไรด้วยห้าหมื่นห้า
เตะเอามือดึงขาเตะเอาเออพื้นหน่อยแซ่บหลาย ไปไส
โอ้
ไปเบิ้งอุ้มบ่ไป
แล้วช้างเราได้กินดีครับกล้วยนี่ประมาณห้าสิบหวีอย่างต่ำต่อวัน
โอ้กินได้ห้าสิบวินี่ก็โอ้สุดยอดเลย
ไปสำรวจมองใดมันเป็นตาแสบ
อย่างต่ำเลย
เห็นซาอุ่มก็กินบ่อนโอ้ย
เออนั่นน่ะ
กินไง
ญาติกันกินน่ะมันจังแสบ
เอาเอาขาเคลียร์
บ่มีหมองหยุดเนาะ
มีร่มดูด้วย
เนี่ยอยู่ดีคัก
เออเอา
แสบหลายท้องเอ้ยหนีเด้อท้องเอ้ย <laughs> นอนเอ็ดเป็ดเยอะ
ห้องนางเขียดอีหยังบ่หั่น
โอ้ รู้สึกว่าข่อยขั้นแขน
นี่ คนไปอยู่เยอะเลยวันนี้เขา เขานี่ไหม เขาเปิด สวนเปิดอะไรเรียบร้อยแล้วไหม
ท้องออกทำไมท้อง
เป็นนั่ง เออกินเร็วๆจักชั่วโมงนึงก็
อย่าไปดึงต้นไม้เพิ่นเด้อ
อุ้มนอนกินมึงอุ้ม เออบอกให้นอนกินมีการผายล่มอีก <laughs> ไปอีกแล้ว
นอนเปล่ากินได้เสร็จ
ยังของอร่อยเลย
เสิไปจูบอย่างเดียว
เห็นคนถือว่าของมีของกิน
ใช่เขาเห็นคนแปลกหน้านึกว่ามีของกิน
ครับ
จ้า พี่ถอยลงมาถอยมาหาตาอุ้มผุนถอยไป
หาอย่างนั้นนั่นหาบ่ไปกินครับ
หมดเลยทั้งกล้วยทั้งอ้อยวะ
หาหา
เออ
ว่ามีสักหน่อย
ถอยไปลูกถอยไปเออ
เจ้ดิน เจ้ดินถือไปอูดไปลงไปกินน้ำหนอง
นั่นละนั่นละ
เงาเนี่ยมันกินไม่ไปมันกินหมอง
ตัวนี้ชื่ออีหยังครับ
ปีใหม่ค่ะ
นั่นน่ะ
บุญ
อันนั้นอุ้มบุญค่ะ
บ้านไหนนี่
อยู่บ้านทลาดค่ะ
ตลาด ประชากรตลาดนี่จักโตฮะสามสิบโตถึงบ่
ครับหลายอยู่ครับ สามสิบสี่สิบยังขายออกเมื่อแต่ละก็เมื่อบ่หลายแล้วครับยี่สิบประมาณยี่สิบตัว
ยี่สิบกว่าอยู่บ้าน
ยี่สิบกว่าอยู่เนาะ
พอมาอยู่นี่หลายเลย
เออสิบคน อยู่บ้านสิบกว่าตัว
แสบคัก
อยู่นี่ครึ่งหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดครึ่งหนึ่งมั้ง
ต่างจังหวัดบ่บ่บ่ไปเลย
เพิ่นพ่อพ่อเพิ่นนั่งเฝ้าลูกเพิ่น
บ่ไป
เออไปนี่
บ่ไปเหมือนหมู่ผมไปอยู่ภูเก็ตภูเก็ตว่าบ่มีเนาะ
บ่มี
เขาไปเล่น้ำบ้านแถวภาคอีสานนี่นะ
อ๋อ
คือว่าเขาเขาฤดูทำหน้าเขาก็กลับมาทำหน้าได้ไหมทีหลัง มา
มีคนดูแลอยู่บ้าน
อืม
ไปเลี้ยงช้าง
นี่ถ้าไปอยู่สวนผมฝรั่งหลงได้ห่าแล้ว
สวนอยู่ไสค่ะ
เพราะงั้น
พังงั้น
สุราษฎร์
โอ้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 อย่าหลอดไปหมองหันเด้อหลอดล้มบ่หลอดบ่ล้มได้นั่น
นี่
เกาะพะงัน
อย่าไปถอนหลักเพิ่น
เกาะตัวแม่นบ่ครับ
ครับนี่มันต่างเงินเดือนให้เลยไดฝรั่งอ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับเจ้าของฟาร์มเลย สิ้นเดือนมันจะโอนเงินมาให้เลย
เฮ้เฮ้เฮ้พ่อใหญ่เสียมหลักเพิ่นสิล้มได้
เขามาเที่ยวสิ
โอ้นั่นต่างหากตรงต่างหากกับเงินเดือนบ่ครับ
พวกมาเที่ยว เขาเรียกถ้าภาษาบ้านเราก็คือ พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรม
โอ
อื้ ม
ต่างหากกับเงินเดือนบ่ครับ
ฝรั่งโอนให้เจ้าดิ
โอ้อะไรต่างหากกับเงินเดือนต่างหาก
อ่า
เฮ้ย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 
เวลาฝรั่งมันตื่นมามันอยากเห็นเจ้าก็ต้องไปไล่ให้
เหล็กมันต่ำนะลูกเหล็กมันต่ำ
งานง่ายๆเองเนาะ
นั่นแหละ
มันมันเราทำประจำอยู่แล้ว เราไม่ใช่ว่าเราไปหลอกเขาใช่ไหมเราก็รักของเราอยู่แล้ว
ปล่อยธรรมชาติเลย หากินเองเลยคุณ
ไอ้ที่ลำบากตายเลยนะจูงหมาผู้พ่อ
แสบหลายหญ้าจังสิเหียนเหียนนี่
ครับ
พี่ปีก็ชอบกันเด้ค่ะชอบจุบชอบหอม
ตังตัง
ฝรั่งมามันจะอยู่นั่นเลยเหรอครับมันไม่ใช่รู้ว่า จะเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายมันอยู่ขานั่นเลย
กอดได้
ครับ
อืมอันลูกสวย
โอ้หายากหายาก รุ่นนี้แถวบ้านผมมันจะมีสักกี่เชือก
โอ้แสบแสบแสบมองนั้น <laughs> งามมันงาม
มันเฮ็ดได้จริงมันไม่มีดอกสร้างมัน สมบัติสมัยมันเฮ็ดคน มันระวังยากคนไกลไกลบ่ได้
เนี่ย
เฮ้ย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 
อ่าจะดุดไปตี
คือมันอยู่ที่เราฝึก
เฮ้ยเฮ้ย เล็ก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 
ไปสิ มุนเข้าไปมามามา
เล็บมันสิหลุด
ไอ้ตอนนี้ใส่ข้างนะ
เฮ้ย
อ่า
เอาเอาไปหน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 า
ไป
มันบ่อยู่คือกัน
เอาไปหนาเอาไปหลัง
อ่า
บ่อยู่
เล็กเพื่อนเล็กเพื่อน
อันนี้ใจข้างนั้น
ไปข้ามไปมันเร็วโอ้เตะต่อ
อ่า
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ก็
ไม่เพิ่น
แล้วมันเฮ็ดก็ตุ่มเลย
มาเตียแต่ข้าวเดียวย่างไม่กันอยู่กันจนว่ากัน
แต่ของผมนี่มันเอางวงเตะเลยนะ นี่นี่ไก่ว่าได้เลยแหละมันกลัว มันลอก
เอา
กำล่ะครับ
มันแสบมองนี่ตีสันเด้
แทบมองนี้ยังวะ
ไปไป
โอ้ย
ครับครับครับ
เนี่ยเห็นให้หมดก้อนมองนี่นี่โอ้เห็นพะนะ <laughs> ดึงให้หมดก้อนนี่ดึงออกจากต้นไม้เพิ่นก้อนมาสั่น
หมา
เออ
มามามา
ติดกัน
อืม
อันมันมันชอบ
อ่า
มันชอบ ไปน้ำใด
เออดึงออกให้หมดมันมันมันบังต้นไม้เพิ่นว่าสั่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ถากหญ้าออกให้เพิ่นก่อนกำลังแซบแซบย่ำแรงจ้า
เวลาย่ามติดกลับบ้าน
มามา
แซบย่ำนี่ล่ะแดดลมลมตกอืม
ตามตามตาม ไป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 กลับบ้านเร็วเร็วเร็ว
ไปทำแล้วมือล้างมั้ง
ไปไปบ้านเฮา
ไปไป
กำลังพ่อหมองแซบ
ไป
ตะกี้ละย่างอยู่
ไปไป ไปผู้ตังไปแล้ว
กินผักหมอยู่
ตามตามตาม
กินผักหมเพิ่มพลังอยู่อุ้มว่า
มามาเด้อมาเด้อกลับบ้านเด้อ
ไปบ้านบ่เขากลับบ้านหมดละได
กลับบ้านอยู่กับตาสิ
สิอยู่น้ำคุณตาต้องใบติ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาปล่อยไปนี่ซะคัน อยู่นี่ละเด้อสิพากันกลับก่อน
กลับบ้านเด้อ
เฮ้ย
เด้อมาเด้อมาเด้อ
ปะปะ
ตามตามตาม
ปาดบ่กลับ บ่กลับบ่กลับ ถากหญ้าออกจากต้นไม้ให้เพิ่นก่อนไปลูกไปกลับบ้านปะ เบนเบนมามาเฮ้ยเล็ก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  เบนไปไปพุ่น ไปน้ำพอ ไป อ๋อแสบอยู่
นั่นมันละกันย่างตัวบริการ
โอ้ย่ำย่ำให้กินแล้วก็ ย่างอยู่บัดย่ำนี่จะสิป้ากลับบ้านแล้วก็อยาก <laughs> อุ้มที่บ่ออกจากบ่องหันเลยวะ <laughs> อยู่ดีคัก ตังกะตังเถอะวะ <laughs> กำลังแสบตังกะตังเถอะวะ <laughs> เออพอไปบ้านแล้วบ่ได้สนใจเลย พุ่นน่ะเขาพากันไปพุ่นแล้วพุ่น อันโตแล้วพากันมาเห็นขวกขวกอยู่ดึงเหล่าปวดปวดอยู่ เออแห้งคำแห้งแซบ มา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 เล็กเล็กเพื่อน ปะปะ ปะปะอุ้มมาเด้อพี่ไปละเด้อควันเตาปีตาอุ้มกลับบ้านกุ๊กกี้กุ๊กกี้มาเด้อ <laughs> ตัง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  เสย <laughs> ปะโหลดเฮาปะ
ไปไปเข้าไป
ไปโหลดปะ
บ่มากก็อยู่นั่นล่ะ
ให้แล่นน้ำก้นโหลด นั่งอันนี้ก็สิถอยไปหาน้อง
อ่ะพี่
ถอยไปอีกแล้ว <laughs> น้องบ่มานำ ไอ้เพื่อนนะน้องมามันค่ำแล้ว
มามากลับบ้านเร็วเร็ว
มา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  กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กล้วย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  กล้วยเด้อกล้วยเด้อกล้วยเด้อ ไปจะกินกล้วย มาแล้วมาแล้ว ว้ายเล่นแล้วพ่อใหญ่เตี๋ยม <laughs> แล่นตะเลิดลัดหนาน้องมาอีกแล่นตะเลิดเราไปแห้งเนาะ
เลยบ่มากก็อยู่นั่นล่ะ
<laughs> หางสี่แล้ว <laughs> เอาไปกลับบ้านเฮา หางสี่แล้วพี่น้องเอ้ย
แน่บ่ทันเห็นบ่ว่าเขาอยู่
<laughs> โอ้บัดบัดเดไปแล้วใส่เกียร์เลยวะคุณ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่แม่เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะฝากกดติดตามนะคะ ช่องเอ่อไม่ไม่ใช่ช่อง เอ่อทาง เฟซบุ๊ก นะคะพังปีใหม่นะคะ หรือว่าเพจปีใหม่แม่ต่ายนะคะหรือว่า TikTok นะคะปีใหม่นะคะเป็นหยังเจี๊ยกดอกยางตี ก้อนหินเข่าตี ออกแล้วไปกัน กลับบ้านเฮากุ๊กกี้กุ๊กกี้